เลื่อยยนต์ Honda นะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยยนต์ สี่ จังหวะ ให้กำลังแรงสูงถึง ยี่สิบห้า แรงนะครับตัวเลื่อยมีรับประกัน ห้า ปีนะครับ ใช้งานแล้วมีปัญหาภายใน หนึ่ง เดือนนะครับ สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยนะสำหรับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ ตัวนี้จะมีถังน้ำมันแยกกับถังน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันเครื่อง ตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เวลาเราสั่งซื้อไปนะครับ ทางร้านค้าจะมีน้ำมันเครื่องแถมไปให้แบบนี้นะครับนำไปเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ จะอัปเกรดมาจากตัว สอง จังหวะ ก็จะต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับให้เราเติมที่ถังนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับจะอยู่บริเวณนี้โช้คจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับวัสดุในการประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็น cover หรือพลาสติกต่างๆนะครับตัวนี้เป็นงาน เอ บี เอส ทั้งหมดนะครับตัวเครื่องนะครับจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยอย่างดีนะครับแข็งแรงทนทานนะครับท่อระบายความร้อนหรือว่าท่อไอเสียนะครับจะมีสองรูแบบนี้นะครับรูขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีนะครับด้านหน้าจะเป็นถังน้ำมันหล่อโซ่นะครับให้เราหาน้ำมันเครื่องเก่านะครับหรือน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมาเติมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉลากหรือว่าสติกเกอร์ข้างเครื่องนะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์นำเข้าจากทางญี่ปุ่น ตัวเครื่องเนี่ยให้กำลังสูงสุดถึง สิบแปด กิโลวัตต์นะครับก็แรงม้าสูงสุดถึง ยี่สิบห้า แรงนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับสินค้าเขารับประกันคุณภาพสินค้าเขานะครับห้าปีเต็มเนาะสินค้ามีปัญหานะครับสามารถเคลมเครื่องได้เลยนะครับสินค้ามีปัญหาหรือว่าใช้งานไปนะครับภายใน หนึ่ง เดือนนะนะครับแล้วสินค้ามีปัญหาหรือว่าเครื่องยนต์มีปัญหานะครับสามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยนะครับสำหรับคู่มือในการใช้งานจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดสำหรับคนที่มองหาเลื่อยยนต์เนาะนะครับในการใช้งานหนักๆเนี่ยก็ต้องเป็นตัวเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาต่อการสั่งซื้อไปแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเลื่อยยนต์นะครับมีทั้งประกันสินค้าให้นะครับแล้วก็ตัวเลื่อยยนต์เนี่ยมีความแรงสูงนะครับหากคนที่ต้องการไปใช้งานหนักๆเนาะนะครับก็ต้องเป็นเลื่อยยนต์สี่จังหวะตัวนี้นะครับ